แกะเปลือกกลางแปลงสาระน่ารู้เรื่องเกษตร
5 โรคพืชสุดฮิตระบาดหน้าฝน 1. ราน้ำค้าง ลักษณะอาการใบจะเป็นจุดละเอียดสีดำอยู่รวมกันเป็นกลุ่มเล็กๆ ด้านใต้ใบ ตรงจุดเหล่านี้จะมีราสีขาวอมเทาอ่อนคล้ายผงแป้งขึ้นเป็นกลุ่มๆ วิธีการป้องกันให้ฉีดพ่นด้วยชีวภัณฑ์ป้องกันกำจัดเชื้อรา หรือยาชนิดอื่นๆที่มีสารทองแดงเป็นองค์ประกอบ แต่สารประกอบทองแดงไม่ควรใช้ในระยะที่ยังเป็นต้นกล้า เพราะจะเป็นพิษต่อต้นกล้า 2. โรคเน่าโคนดิน ลักษณะอาการเกิดเฉพาะในแปลงต้นกล้า เนื่องจากการหว่านเมล็ดที่แน่นต้นเบียดกัน ถ้าในแปลงมีเชื้อโรคแล้ว ต้นกล้าจะเกิดอาการเป็นแผลช้ำที่โคนต้นระดับดิน ลักษณะการแพร่ระบาด เชื้อราติดมากับเมล็ด หรืออยู่ในดินน้ำฝน วิธีการป้องกัน เตรียมแปลงให้มีการระบายน้ำได้ดี อย่าให้น้ำขังในแปลง ใช้เมล็ดพันธุ์ที่ไม่มีเชื้อจุลินทรีย์ติดมากับเมล็ด และไม่หว่านเมล็ดแน่นเกินไป ก่อนปลูกคลุกเมล็ดด้วยสารชีวภัณฑ์อัตรา 100 กรัม ต่อเมล็ด 1 กิโลกรัม ตรวจแปลงสม่ำเสมอหากพบต้นเป็นโรค ขุดเอาดินและต้นเป็นโรคไปทำลายหรือฝังลึกนอกแปลง 3. โรคใบจุด ลักษณะอาการในต้นกล้าจะพบจุดแผลเล็กๆสีน้ำตาลที่บริเวณใบโคนต้น ต้นที่โตแล้วใบมีแผลวงกลมสีน้ำตาลซ้อนกันหลายชั้น เนื้อเยื่อรอบๆแผลเปลี่ยนเป็นสีเหลือง แผลมีทั้งเล็กและใหญ่ บนแผลมักจะมีเชื้อราชั้นบางๆ เป็นผงสีดำ ลักษณะการแพร่ระบาด สปอร์ของเชื้อสาเหตุสามารถปลิวไปตามน้ำ ลม แมลงสัตว์ เครื่องมือเกษตรกร มนุษย์ และสามารถติดไปกับเมล็ดพันธุ์ได้ หรืออาศัยอยู่กับวัชพืชในแปลง วิธีการป้องกัน ทำลายต้นเป็นโรคโดยการขุดถอนไปเผาทิ้ง ไม่ควรให้น้ำฉีดพ่นแบบฝอย แช่เมล็ดในน้ำอุ่น 50 องศาเซลเซียส 30 นาที คลุกเมล็ดด้วยชีวภัณฑ์ป้องกันกำจัดเชื้อรา ฉีดพ่นสารชีวภัณฑ์ป้องกันกำจัดเชื้อราทุกๆ 7 วันจะช่วยป้องกันกำจัดเชื้อรานี้ 4. โรคราสนิมขาวในผัก ลักษณะอาการมีจุดสีเหลืองซีดด้านบนของใบ ด้านใต้ใบจะเป็นตุ่มนูนเล็กๆขนาด 1-2 มิลลิเมตร อาจพบลักษณะปุ่มปมหรือบวมพอง โตขึ้นในส่วนของก้านใบและลำต้น วิธีการป้องกัน เมื่อมีโรคระบาดให้ฉีดพ่นใต้ใบด้วยสารป้องกันกำจัดโรคพืช ตามอัตราที่แนะนำบนฉลาก หากมีฝนตกชุกให้ผสมสารจับใบ คลุกเมล็ดก่อนปลูกด้วยสารป้องกันกำจัดโรคพืช และเลือกใช้เมล็ดจากแหล่งที่ไม่มีโรคระบาด ดูแลระบบการให้น้ำในแปลงปลูก อย่าให้ชื้นแฉะจนเกินไป 5. โรคเหี่ยว ลักษณะอาการเกิดอาการเหี่ยวอย่างช้าๆ ใบที่อยู่โคนต้นเปลี่ยนเป็นสีเหลืองและร่วง ต่อมาใบจะเหี่ยวทั้งต้น เมื่อผ่าลำต้นบริเวณเหนือระดับดินตามยาว จะพบว่าท่อน้ำท่ออาหารเป็นสีน้ำตาล จนในที่สุดจะแห้งตาย ลักษณะการแพร่ระบาด การเกิดโรคนี้มักจะเกิดเป็นหย่อมๆ ถ้าสภาพอากาศมีอุณหภูมิสูงและดินมีความชื้นสูง ทำให้โรคนี้ระบาดได้ดี วิธีการป้องกัน ถ้าพบโรคในแปลงต้องถอนต้นที่เป็นโรคเผาทำลาย
สนับสนุนโดย hb101 อาหารเสริมพืชนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น ธาตุอาหารพืชชนิดน้ำ HD นำเข้าจากฝรั่งเศส สารปรับปรุงดิน HD สารปรับปรุงดิน HD ไซปุ๋ยอินทรีย์ HD มูล สอบถามเพิ่มเติมได้ที่